นะจ๊ะนะคะนะคะที่รักที่รักอ่ะมาดูรายการ อ่ามาดูกันเด้อวิธีเอาจานริบบิ้นขึ้น ขึ้นไม้เนาะขึ้นไม้เวลาเขาจะได้ดึงออกมาง่ายๆเอาใส่ล็อกละหกจานเป็นอย่างจังเอาใส่ล็อกละหกจานก็เพราะว่าเวลาดึงมาทีละหกจานมาทำหูมันจะได้ไม่ยุ่งยากเขาสิดึงมาทีละสิบจานเพื่อมาตัดหูมันกะกรรไกรบ่คมเนาะค่ะเนาะ นี่ ดูดีๆเด้ออย่าให้มัน อันนั้นเด้อนางเด้อ สายมันสิยุ่งกันของอ่าคุณพี่นะคะ อะไร อุ้ยบ้า อ่าต่อต่อถึงไหนละ อันนี้คือผู้ช่วย เนาะ เวลาอ่าถ่ายทำคลิปเขาจะมีผู้ซอยมาเฮ็ด นะจ๊ะเพิ่นสิตัดหูตัดตัวแล้วก็ไปนั่งหนีบอยู่บ้านเพิ่นแล้วเพิ่นก็จั่งสิถือออกมาส่งเด้อค่ะนี่ นะคะ ดีๆดีๆ
เขาต่อน้ำแม่ก็บ่ต่อยังบ่ได้อาบน้ำ
อ่าอันนี้สีชมพู สีเหลือง เฮาสิเฮ็ดอยู่สามสีเนาะจ้ะเนาะ สีชมพูสีแดงสีเหลืองเนาะ เป็นยังไงใส่แล้วเป็นยังไง ก็ใส่ทีละอันสิคะ เออ ให้มันเป๊ะๆนะ เป๊ะไหม อืม เวรกรรมไผน้อสิได้อีหลา มาเป็นภรรยา ลูบหลังผู้ข้าเวลาเมา ตาฮักกะดอ
ห้องน้ำเจ้ามันยาวบ่
บ่ฮักสมอ อะไร
ยาวบ่
อาบอยู่ห้วยม่วงก็ได้มั้ง
เจ็ดอันสุดท้าย
อย่าให้หลงล็อกนะ นางเอ้ยอย่าให้หลงล็อกนะคะ โอเคไหม
เมื่อก่อนเด้อบัด
ค่ะ
โอ้ย อ่า
โอเค ลงมือตัดนะคะดึงสายลงมาลงมือตัดได้ ทีนี้เราก็จะแกะออกมาทีละเส้นละเส้น เนาะ ยี่ห้อลูกโป่งใช่ไหมเนี่ย
จ้า
ดีๆดีๆทำดีๆลูกน้องทำดีๆ
อย่าตีหนูนะ
อย่าให้มันพันกันเด้อ ตัดรายได้เด้อ
อย่าตีนะคุณครู
<laughs> ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปนะคะท่านผู้ชมค่ะนะคะนะจ๊ะนะจ๊ะ